สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา จะมาอยู่กับข้อสอบรูปเรขาคณิตสามมิตินะครับสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นข้อสอบ IJSO ปี 2561 นะครับ โดยข้อ 17 นะครับ โจทย์ได้บอกว่าทรงกลมเนี่ยมีรัศมี R นะครับ แนบในกรวยกลมตรงนะครับ ที่มีสูงตรงเนี่ยเท่ากับ h และฐานเนี่ยมีรัศมีเท่ากับ R ใหญ่ ถ้า รัศมีของทรงกลมก็คือ r เล็กนะครับ ต่อ รัศมีของฐานของกรวยกลมเนี่ยก็คือ r ใหญ่เนี่ยเป็น3ต่อ5แล้วให้หาว่า r เล็กต่อ h นะครับเป็นเท่าใด จากจุดนะครับเราก็จะมาวาดรูปได้เป็นอย่างนี้ก่อนก็คือเนี่ยครับมีกรวยกลม ตรงเนี่ยแล้วก็ มีทรงกลมเนี่ยรัศมี r เนี่ยอยู่แนบในกรวยกลมนี้นะครับโอเค จากนั้นเนี่ยเราจะนำระนาบเนี่ย มาตัดผ่านจุดยอดและตั้งฉากกับฐานนะครับ ของกรวยเนี่ย แล้วเราก็จะได้ระนาบที่ผ่านจุดศูนย์กลางของทรงกลมและฐานของกรวยนะครับก็ได้เป็นรูปนี้ โดยเมื่อได้รูปแล้วเราก็ให้ เป็นชื่อสามเหลี่ยม ABE นี่ โอเค และให้ นี่ครับวงกลม ก็คือจากที่เราตัดด้วยระนาบมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นรูป2มิติ ปุ๊บ ให้ วงกลมเนี่ยชื่อวงกลม O มีรัศมีก็คือที่โจทย์บอกมานะครับขออภัยครับ ก็คือรัศมี R R เล็กนะครับโอเค แล้ว และ รัศมีของ วงกลมที่ฐานนะครับ ของกรวยกลมเนี่ยโจทย์ได้บอกมาแล้วเมื่อกี้ก็คือ R ใหญ่ก็คือนี่ครับจนถึงนี่ โอเค จากนั้นเนี่ย เราก็ มีความสูงที่เขาบอกก็คือสูงเนี่ย สูงตรงเท่ากับ h นั่นเอง โอเค ซึ่ง เราก็จะ รู้ว่า ถ้าเราลากจากจุดศูนย์กลางให้มันไปตั้งฉากกับ ด้าน AB นะครับ ก็จะได้เป็นรัศมีของวงกลมเหมือนกันให้จุดนั้นชื่อจุด D โอเค แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันเลย เป็นรัศมีที่โจทย์บอกก็คือ R กับ R โอเคครับ ต่อไปเนี่ย เราก็จะมาเริ่มวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันเลย สำหรับการคำนวณนะครับ อย่างแรกแล้วก็ถ้าเรามองให้ มุมตรงนี้ครับ มุม BAC ก็คือมุมตรงนี้ เป็นมุมเซตานะครับ แล้ว ถ้า ไซน์ของมุมเซตา ไซน์เซตาก็คือ ข้าม ด้านตรงข้ามมุมเซตาหารด้วย ฉากด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ เรามองสามเหลี่ยม BAC ก่อนนะครับ เท่านี้เป็นมุมเซตา ด้านตรงข้าม ก็คือ R นั่นเอง และด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ A B นั่นเอง R แต่ อันนี้คือข้ามฉาก คอสคืออะไร คอสก็คือชิดฉากและแทนคือ ข้าม หารด้วยชิดนะครับ โอเค อันดับแรกเราก็จะ ใช้แทนนะครับสำหรับข้อนี้ แทนของมุม BAC แทนของมุม BAC มีค่าเท่าไหร่ แทนคือด้านตรงข้ามมุมเซตา เรามองรูปสามเหลี่ยม DAO ก่อนอันดับแรก รูปสามเหลี่ยมเล็กนี้ ด้านตรงข้ามมุมเซตาก็คือ R เล็กหารด้วย ด้านตรงข้าม มุม ขออภัยครับ ข้ามส่วนชิด ชิด ก็คือ ความยาวของด้าน AD นั่นเอง เพราะว่า AO เนี่ยเป็นฉากนะครับ ก็คือ R หารด้วย AD และถ้าสมมติ มุมเซตานี้เหมือนกัน เรามองรูปสามเหลี่ยมใหญ่ ก็จะเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมเซตาคือ R ใหญ่ แล้วก็หารด้วยชิด ชิดคือด้าน AC นั่นเอง ซึ่ง AC เนี่ยโจทย์บอกแล้วว่ามีความสูงเท่ากับ h R ก็เลย หารด้วย h นะครับ จากนั้นเราก็จะคำนวณ จะได้ AD เท่ากับเราย้ายข้างเลย AD นี่ย้ายไปคูณ แล้ว h เนี่ยก็ย้ายมาคูณ r ย้ายมาหาร ก็จะได้เป็น AD เท่ากับ r เล็กหารด้วย r ใหญ่ คูณกับ h ซึ่งโจทย์ได้บอกมาแล้วว่า อัตราส่วนระหว่าง r เล็กต่อ r ใหญ่เนี่ยเป็น3ต่อ5เราก็แทนลงไปเลย จะได้เป็น13ส่วน5คูณกับ h นะครับ แล้วถ้า เรา อยากรู้ r ว่าเท่าไหร่เราก็คำนวณนะครับ จะได้ r เนี่ยเท่ากับ เศษ3ส่วน5 r มายังไง ก็นี่เลยครับ จากตรงนี้ h ตัดกับ h แล้ว r เนี่ยหารอยู่เราก็ย้ายไปคูณ ก็เลยได้เป็น r เล็กเนี่ยเท่ากับเศษ3ส่วน5 r เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะใช้ r เล็กเนี่ยในตอนไหนนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ ทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาช่วยนะครับ จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ย เราก็จะได้ว่า ด้าน AB ก็คือด้านตรงนี้นะครับ AB กำลังสองซึ่งเป็นด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยจะเท่ากับด้าน BC กำลังสองบวก AC กำลังสอง ต่อไปเราก็จะแทนกันนะครับ AB กำลังสองก็คือ AD ก็คือตรงนี้บวกกับ R โอเค แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ BC BC ก็คือ R แล้วก็บวกกับ AC AC ก็คือ HR ก็แทนลงไป จากนั้นเราก็ แทน AD ที่เราคำนวณเมื่อกี้ได้นะครับ AD เท่ากับเศษ3ส่วน5 h เนี่ยแทนลงไปข้างใน ก็จะได้เป็นเศษ3ส่วน5บวก r ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยเท่ากับ r กำลังสองบวก h จากนั้นเราก็ แก้สมการกันต่อนะครับ จะได้เป็น อันนี้แล้วก็จาก กำลังสองสมบูรณ์นะครับ จะได้เป็นหน้ากำลังสองก็คือ เศษ3ส่วน5 h ทั้งหมดกำลังสองก็จะได้เป็น9เศษ9ส่วน25คูณกับ h กำลังสอง บวกกับ2หน้าหลัง2คูณเศษ3ส่วน5ก็จะได้เป็นเศษ6ส่วน5 h r โอเค หลังกำลังสองก็คือ r ยกกำลังสองเท่ากับ r กำลังสองบวก h กำลังสองอันนี้ข้างหลังยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไร ต่อไปก็ นี่ครับ r กำลังสองแล้วก็ตัดกัน แล้วก็ h กำลังสองเนี่ยแล้วก็ คำนวณสัมประสิทธิ์หน้า h กำลังสองนะครับ จะได้เป็น เศษ6ส่วน5 hr ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ แล้วเราย้ายข้าง จาก เศษ9ส่วน25 h กำลังสองเนี่ยแล้วก็ย้ายไปลบ จะได้เป็น เศษ16ส่วน25 h h กำลังสองนะครับ ตรงนี้ โอเค จากนั้นเราก็คำนวณต่อนะครับ h กับ h ตัดกัน ฝั่งนี้ก็จะเหลือ h เดียว โอเค จะได้เป็น h เนี่ยเท่ากับเศษ6คูณ25นี่หารอยู่ก็ย้ายไปคูณ 16 นี้คูณอยู่ด้านบนกับ h ก็ย้ายมาหารนั่นเอง โอเค จะได้เป็นอย่างนี้ แล้วก็คำนวณต่อเลย 5 ตัดกับ 25 ได้เป็น 5 6 นี้เราใช้ 3 เอ้ย ไม่ 2 ตัดนะครับ จะได้เป็น 2 หาร 6 เหลือ 3 2 หาร 16 เหลือ 8 โอเค แสดงว่าจะได้เป็น h เนี่ยเท่ากับเศษ 15 ส่วน 8r นั่นเอง เมื่อเราได้อย่างนั้นแล้ว แล้วก็โจทย์ต้องการถามว่า อัตราส่วนระหว่าง r เล็กต่อ h เนี่ยเป็นเท่าไหร่เราก็รู้ r เล็กเมื่อกี้แล้วที่เราคิดคำนวณตั้งไว้แล้วกับ h เราก็รู้แล้วนั้นเรามาหาอัตราส่วนระหว่าง r และ h กัน ดังนั้นนะครับ r ต่อ h เนี่ย ก็เอามาแทนเลย r เมื่อกี้ เศษ3ส่วน5 r r ใหญ่นะครับ ต่อ เศษ15ส่วน8 r ใหญ่โอเค ทีนี้ r ตัดกับ r แล้วเราจะทำ ตัวส่วนเนี่ยให้เท่ากันนะครับก็คือคอรนอของ5กับ8เนี่ย ก็ได้เป็น40แสดงว่าตัวบนต้องคูณ8ตัวนี้ต้องคูณ5 3คูณ8ได้เป็น24ส่วน40ต่อ5คูณ15ได้เป็น75ส่วน40นะครับ ส่วนเหมือนกันโอเคแล้วก็ทำเป็น อัตราส่วนอย่างต่ำ ก็คือนำ3มาหารทั้ง2ตัวนะครับ3หาร24เหลือ8 3หาร75เหลือ25ก็จะได้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำแล้วก็ตอบเป็น8ต่อ25นะครับก็ไปดูในช้อย ตอบข้อ คอควายนั่นเองนะครับ โอเค ตรงนี้ก็อย่าลืม h กำลังสองด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ การ ทำข้อสอบ IGSO ปี 2561 ข้อ 17 ข้อนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ